สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 1 เมษายน 2564 โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับเรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเช้าของวันนี้กันดีก่อนครับเริ่มด้วยที่ข่าวนี้กันเลยดีกว่า จะหาทำนะไอ้หนูเปิดหนึ่งสถิติที่เชลซีเหนือกว่าทุกทีมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก โดยสื่อดังของเมืองผู้ดีเอาหนึ่งสถิติที่ชวนแฟนๆสิงห์บลูนะฮะต้องขนหัวลุกกันเลยเมื่อตัวเลขทั้งหมดของค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ โดยงานนี้ทางสกายสปอร์ตสื่อดังของอังกฤษนะฮะได้ออกมาเปิดเผย หนึ่งสถิติที่น่าสนใจในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล 2020 นี้โดยที่ทางสกายได้รายงานมาว่าสิงโตครามเชลซีเป็นทีมที่ใช้จ่ายเงินค่าในหน้าซื้อขายเอเจนต์นะฮะมากที่สุดในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้โดยใช้เงินในการจ่ายให้กับทางนายหน้าไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายนักเตะรวมไปถึงการต่อสัญญานักเตะในสังกัดเชลซีใช้เงินไปมากถึง 35 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1.5 พันล้านบาทกันเลยทีเดียว อย่างที่ทราบกันดีนะว่าตลาดซื้อขายทั้งสองรอบเชลซีนั้นใช้เงินไปมากถึง 226 ล้านปอนด์หรือประมาณ 9.7 พันล้านบาทซึ่งมาจากการซื้อนักเตะอย่างไคส์ฮาวเวิร์ดนะฮะ 50 ล้านปอนด์เบนซีเวลและก็ชิโมแวนเนอร์ 45 ล้านปอนด์และก็อีกหลายคนที่ไม่ได้กล่าวถึงนอกจากนี้ยังรวมการต่อสัญญาอื่นๆด้วยการทำให้เชลซีนั้นมีมูลค่าการจ่ายให้กับเอเจนต์มากถึง 69 รายการกันเลยทีเดียว ซึ่ง 35 ล้านปอนด์ที่เชลซีใช้กับการจ่ายค่าเอเจนต์มาเป็นอันดับที่ 1 โดยที่มีเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้มาเป็นอันดับ 2 ส่วนต่างห่างกันเพียงแค่ 5 ล้านปอนด์เท่านั้นและปีศาจแดงแมนยูของเรานั้นได้ชื่อมาว่าซื้อนักเตะเก่งๆแพงๆนั้นยังมียอดค่าใช้จ่ายในส่วนนี้เป็นอันดับ 3 เท่านั้นด้วยจำนวนกว่า 29 ล้านปอนด์ส่วนแชมป์เก่าหงแดง Liverpool มาเป็นอันดับที่ 4 ด้วยการใช้เงินมากถึง 21 ล้านปอนด์โดยหากนับการที่ทุกสโมสรจ่ายเงินให้กับทางนายหน้าเอเจนต์นะฮะรวมถึงการต่อสัญญาใหม่ซึ่งทำให้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดตลอดฤดูกาลนั้น สูงถึง 272 ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว หรือประมาณ 1.17 หมื่นล้านบาทเมื่อเทียบกับทางในปี 2019 ที่มีค่าเฉลี่ยใช้จ่ายส่วนนี้อยู่ที่ประมาณ 263 368 และก็ 860 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1.13 หมื่นล้านบาทหรือต่างกันอยู่ที่ประมาณ 7 ล้านปอนด์นะฮะหรือประมาณราว 400 ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะผมเป็นว่างานนี้สโมสรเงินถุงเงินถังนะฮะเรื่องเงินนี้เป็นเพียงแค่เศษกระดาษเพราะฉะนั้นแล้วพูดอะไรมากไม่ได้ครับกับเสี่ยหมี เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เอ็นโกโลกองเต้หนุ่มคนซื่อกับเส้นทางการเป็นกองกลางตัวรับเบอร์หนึ่งของโลกที่ใครๆก็รักเขาเสียเหลือเกิน โดยเกมนี้ในโลกยุคปัจจุบันนักเตะในเกมรุกกลายเป็นพระเอกของงานในทุกๆเรื่องนะฮะซึ่งมีน้อยคนที่ทำหน้าที่ในเกมรับและจะสามารถโดดเด่นขึ้นมาอยู่ในระดับแถวหน้าได้ โดยหนึ่งในนั้นก็คือเอ็นโกโล กองเต้ดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสของเชลซีที่ณเวลานี้หากวัดกันแบบตำแหน่งต่อตำแหน่งแล้วในฐานะมิดฟิลด์ตัวรับเขาคนนี้คือนักเตะหมายเลขหนึ่งเขาคือคนที่หลายคนบอกว่าเก่งที่สุดในโลกและเป็นนักเตะที่ทุกๆคนนั้นจำเป็นจะต้องมีไว้ในทีมอะไรที่กันให้เขากลายเป็นทั้งสุดยอดนักเตะแล้วก็ nice guy ในหมู่พ้องเพื่อนเรามาคอยดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างเริ่มจากข้อที่1นะฮะมีในสิ่งที่ต้องมี โดยทางเอ็นโกโล กองเต้นั้นก็คือเด็กชายที่เกิดจากครอบครัวผู้อพยพชาวมาลีที่ย้ายเข้ามาในฝรั่งเศสพ่อและแม่ของเขาทำงานรับจ้างทั่วไปอยู่ในกรุงปารีสโชคร้ายกว่านั้นก็คือหลังฉลองวันเกิดอายุ 11 ปีได้ไม่นานพ่อเขาก็เสียชีวิตลง จากเด็กน้อยกลายเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาในบันดลนะฮะเมื่อสถานการณ์บังคับกองเต้คนนี้รู้สึกดีว่าชีวิตต้องต่อจากนี้ไปต้องทำงานอย่างหนักให้มากเพื่อจะแบ่งเบาภาระครอบครัวและเริ่มมีโอกาสได้เตะฟุตบอลกับทีมเยาวชนในท้องถิ่นอย่าง KS ซูเรนาก่อนที่ทางปีแอร์วิลโค้ชที่ทำงานอยู่กับทางทีมเล็กในลีกรองอย่างบูโรเห็นแววการเล่นของเขาเรียกว่า Surfel Style of Play หรือนักเตะที่เล็งเห็นผลประโยชน์ของทีมมาก่อนเสมอ โดยสไตล์การเล่นในสนามเป็นแบบไหนตัวตนของเขาก็เป็นแบบนั้นซึ่งกองเต้เป็นหนุ่มตัวเล็กผู้ไม่พูดไม่เก่งนะฮะและก็ขี้อายเขาคิดเช่นนั้นเสมอมาเพราะเขาไม่เคยผ่านอะคาเดมี่ดังๆเนื่องจากต้องเรียนหนังสือไปด้วยทำให้หลายครั้งที่เขาต้องทดสอบฝีเท้าและต้องเจอกับดาวรุ่งอนาคตอะคาเดมี่ที่มีคุณภาพอย่างแรนส์ลอริยองหรือแม้แต่เกรฟองเต้ เขามักจะโดนมองข้ามและก็ปฏิบัติแบบพลเมืองชั้นสองอยู่เสมอมากล่าวคือได้รับความสนใจน้อยและก็แทบไม่มีใครตระหนักในความสามารถของเขาสักเท่าไหร่นัก เขาเป็นแบบนั้นนะฮะเรื่อยมาเลยแต่ถามว่ามันเป็นปัญหาสำหรับเขาหรือไม่คำตอบคือไม่เลยเราไม่มีทางรู้เลยว่าสภาพจิตใจของเขาแข็งแกร่งแค่ไหนที่ต้องรับบทบาทเป็นคนดีที่โลกลืมเขาจืดสนิทเลยนะยอมรับกับสิ่งที่ทุกคนตัดสินใจแม้กระทั่งเพื่อนร่วมทีมสมัยเล่นกับทางบูโรน ยังยืนยันมาว่าเขากองเต้คนนี้ไม่มีแววจะเป็นนักเตะที่เก่งได้เลยในสายตาของเขานั่นเอง โดยทางเอริกวันเดอร์เบแลนนะฮะเพื่อนร่วมทีมยุคแรกของกองเต้นั้นยอมรับมาว่าเพื่อนของเขาเป็นคนเงียบๆนะไม่เคยเรียกร้องความสนใจใครเลยและนั่นทำให้เขาไม่เคยถูกมองว่าเก่งเลยในสายตาของหลายๆคนในช่วงที่เขายังเป็นนักเตะดาวรุ่งอยู่นั่นเอง โดยเขาได้พูดว่าเอ็นโกโล กองเต้น่ะเหรอเขาเป็นคนที่แปลกมากเลยไม่มีความอยากจะเป็นสตาร์เลยแม้แต่วินาทีเดียวถ้าคุณถามว่าวันหนึ่งผมจะต้องมานั่งดูเขาแข่งขันในโทรทัศน์ผมคงขำตายชักแน่นอนที่ผมรู้จักคนแทบจะไม่มีโอกาสไปนั่งอยู่นั้นเลยนะ คำพูดของทางเอริกอาจจะดูเหมือนดูถูกกองเต้แต่ใจความสำคัญที่เขาพยายามจะสื่อก็คือการที่ใครสักคนหนึ่งเห็นความสามารถของกองเต้เขาคนนั้นจะต้องตั้งใจดูสิ่งที่กองเต้ทำในสนามเข้าใจในหน้าที่และก็วัดผลลัพธ์ออกมาด้วยคำคำนวณและก็วิเคราะห์จากแท็กติกกันอีกครั้ง เจ้ามาข้อที่ 2 ผมอ่อนตรงไหน การเป็นคนเงียบๆง่ายๆและก็มีทัศนคติที่ดีเปลี่ยนกองเต้ได้แค่ไหน อย่างแรกเลยคือนะฮะมันทำให้เขาไม่ทะเลาะกับใครและก็เปิดใจรับฟังคำแนะนำของคนอื่นตลอดเวลาเขาเป็นมิตรได้กับทุกคนและถ้าใครสักคนหนึ่งบอกเขาว่ากำลังมีสิ่งต้องปรับปรุงเขาจะตื่นเต้นกับมันเป็นมากมายเพราะเขามันทำให้รู้จุดอ่อนของตนเองและก็แก้ไขมันด้วยตัวเขาเอง เจ้ามาข้อที่ 3 ผมเห็นมาเกเลเล่นะ ในเกมที่ทางโอลิมปิกมักเซพบกับทางก้องในปี 2014 นะฮะวันนั้นถือว่าเป็นวันเกณฑ์ชะตาฟ้าเปิดแมวมองทั่วฟ้าสารทิศเดินทางไปยังตลาดอาสตาเวเลโดมเพื่อดูฟอร์มของนักเตะที่ว่ากันว่ากำลังจะพร้อมจะขยับรุ่นแน่นอนซึ่งวันนั้นไม่มีมิสเตอร์จืดจางของกองเต้อย่างแน่นอนนะฮะ ซึ่งณเวลานั้นดิมิทรีปาเตถือว่าสุดยอดดาวรุ่งของวงการเขาเล่นให้กับทางมักเซในชุดเดียวกับนักเตะที่มีหลายทีมจับตามองอย่างอังเดรอายิวและก็เจนนี่อิมบูลาในวันนั้นแดนกลางของมักเซไม่ทำงานที่ถนัดมากมายนักเพราะกองกลางตัวเล็กจากทางกองโชว์ฟอร์มได้ดีระดับ 5 ดาวเขาทำให้ทุกคนต้องตะลึงกับทักษะการแย่งบอลและก็การเก็บกวาดในแดนกลางที่หมดจดแบบน่าเหลือเชื่อ เอกโรกองเต้กินแผงกลางของมักเซแทนอาหารค่ำเขาทำลายเกมคู่แข่งจนพินาศเป็นหน้ากองกันเลยทีเดียว และเขาก็อธิบายเพิ่มเติมอีกว่าสัตว์ประหลาดเขาเดินทอดน่องไปมาระหว่างแนวกองกลางของมักเซด้วยความลื่นไหลเหมือนกับปลาที่ว่ายน้ำ ฉะนั้นชื่อของกองเต้ก็ปรากฏบนหน้าสื่อบ้างแล้วซึ่งแน่นอนว่าเขาไม่คุ้นชินกับความแปลกประหลาดนี้สักเท่าไหร่นักเขาถูกนักข่าวเรียกมาสัมภาษณ์หลังจบเกมเขาไม่เคยเจออะไรเช่นนี้มาก่อนซึ่งใจความหลังจากนั้นก็คือมาเซโร บิอาซ่ากุนซือของทางมักเซณเวลานั้นจะได้เขามาร่วมงานในสั้นนี้ แต่เมื่อผลงานระดับสัตว์ประหลาดเกิดขึ้นแล้วมักเซก็ไม่ใช่ม้าตัวเดียวอีกต่อไปซึ่งสตีฟวอลทีมงานแมวมองของเลสเตอร์ซิตี้ก็อยู่ที่นั่นเขาบันทึกทุกอย่างที่จำเป็นเพื่อเตรียมเอาไปรายงานผลกับทีมซื้อขายซึ่งณเวลานั้นเลสเตอร์กำลังย่ำแย่เพราะพวกเขากำลังหนีตายในยุคของไนเจลเพียร์สันจึงทำให้การคุยในรายละเอียดนั้นยังไม่เกิดขึ้นจนกระทั่งเมื่อฤดูกาลจบลงและก็มีการเปลี่ยนโค้ชเป็นคลาวดิโอ รานิเอลี่ข้อมูลของวอลช์ก็เดินทางมาถึงและถูกเปิดอ่านจนได้ ซึ่งเวลาดูนักเตะคนไหนสักคนหนึ่งผมบอกได้คำเดียวมาว่า character เป็นสิ่งสำคัญเป็นอย่างมากนะและก็หายากที่สุดเพราะข้อมูลและก็สถิติต่างๆมากมายหาซื้อเอาที่ไหนก็ได้ยิ่งคุณไปดูเขาในสนามคุณก็ได้เห็นมันชัดเจนขึ้นไปอีกแต่ความจริงคือมันไม่จำเป็นต้องไปดูนักเตะตอนที่เขามีลูกบอลอยู่กับเท้าเสมอไปก็เป็นได้สิ่งสำคัญก็คือตอนที่เขาทำอะไรตอนที่เขาไม่มีบอลต่างหากที่น่าสนใจมากกว่าไหม ผมดูว่าเขาเตรียมพับแขนเสื้อพร้อมบูหรือเปลี่ยนตำแหน่งเพื่อช่วยทีมหรือยัง พวกเขากลับสู่ตำแหน่งยืนที่รับผิดชอบทันไหม ดูความกล้าหาญในการเข้าปะทะและก็ป้องกัน รวมถึงการเติมเกมบุกกันอีกด้วย ซึ่งแน่นอนผมบอกคลาดิโอมาว่ารีบซื้อเขาเลย แต่คลาดิโอเอาแต่พูดว่าเขาตัวเล็กเกินไปมั้งทำไมฉันต้องการซื้อนักเตะที่ชื่อกองเต้ด้วย ผมเลยบอกว่าแบบนี้ได้คุยกันยาวแน่ ฟังนะ เขาก็เล่าถึงสิ่งที่เขาเห็นมา โอเค นี่ก็เป็นการพูดถึงนะผมตัวเอ็นโกโลกองเต้นะฮะที่เขาคนนี้มากความสามารถตั้งแต่เด็กเลย ทุกอย่างมันทำให้เขากลายเป็นเขาจนถึงทุกวันนี้ ความนิสัยใจคอนะฮะไม่ว่าจะในสนามหรือนอกสนามก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลง แม้จะว่าจะย้ายทีมมาแล้วหลายทีมก็ตามที ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ส่งอิทธิพลทางด้านจิตใจจริงๆนะฮะจิตใจเขาดีมากกองเต้คนนี้น่านับถือจริงๆ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 1 เมษายน 2564 โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ